กลิ่นน้ำหอมผู้ชายเจือจาง ปะปนกับกลิ่นสาบแอร์เย็นเฉียบในห้องประชุม ชานนท์ลอบมองหญิงสาวที่นั่งอยู่ปลายโต๊ะ เธออยู่ในชุดเดรสสีแดงเข้มที่ขับผิวขาวผ่องให้ดูโดดเด่น ผมยาวสลวยถูกเกล้าขึ้นอย่างประณีต เผยให้เห็นต้นคอขาวยาวระหง ดวงตาคมกริบแต่ซ่อนความอ่อนโยนเอาไว้ คือภาพที่ชานนท์จดจำได้แม่นยำตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกัน นลินคือผู้จัดการฝ่ายการตลาดคนใหม่ที่บริษัทส่งมาช่วยแก้ปัญหาโปรเจกต์ที่กำลังติดขัด และทันทีที่เธอเข้ามา ทุกสิ่งก็ดูจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความสามารถของเธอเป็นที่ประจักษ์ แต่สิ่งที่ชานนท์รับรู้ได้ลึกกว่านั้น คือแรงดึงดูดบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่มันมีอยู่จริงระหว่างเขากับเธอ ชานนท์แต่งงานแล้ว เขามีภรรยาที่แสนดี มีลูกสาวที่น่ารัก และชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบในสายตาคนภายนอก เขาเป็นที่พึ่งของครอบครัว เป็นเสาหลักที่แข็งแกร่ง และเขารู้ดีว่าความรู้สึกที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจนั้น มันผิดบาปเพียงใด คุณชานนท์คะ เสียงหวานนุ่มทุ้มของนลินดังขึ้นเมื่อการประชุมเสร็จสิ้น เอกสารตัวนี้รบกวนคุณเซ็นชื่อให้หน่อยนะคะ ชานนท์รับแฟ้มมาโดยไม่สบตา เขาพยายามควบคุมสีหน้าให้เป็นปกติ ได้ครับ
นลินส่งรอยยิ้มบางๆให้เขา ขอบคุณค่ะ รอยยิ้มนั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่กลับทำให้หัวใจของชานนท์สั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความสัมพันธ์ของชานนท์กับนลินเริ่มต้นขึ้นจากเรื่องงาน พวกเขาต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ต้องคุยโทรศัพท์กันจนดึกดื่น ต้องเจอกันเพื่อหาข้อสรุปของงานในวันหยุด และทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน บรรยากาศระหว่างคนสองคนก็ดูจะอบอวลไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย
เย็นวันหนึ่ง หลังจากการทำงานที่ยาวนาน นลินเสนอว่า ไปหาอะไรทานกันไหมคะคุณชานนท์ ชานนท์ชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าตอบรับ ก็ได้ครับ พวกเขาไปร้านอาหารเล็กๆ ที่เงียบสงบในซอยแคบๆ แถวบริษัท ร้านนี้ตกแต่งด้วยไม้และแสงไฟสลัวๆ บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ไม่นึกว่าคุณจะชอบร้านแบบนี้ นลินเอ่ยขึ้น บางทีก็อยากหลีกหนีความวุ่นวายบ้าง ชานนท์ตอบ พลางยกแก้วไวน์ขึ้นจิบ แล้วคุณล่ะ คุณชอบร้านแบบไหน นลินยิ้ม ฉันชอบที่ที่มีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านค่ะ เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ ชีวิตการทำงานของฉันมันต้องเดินทางบ่อยๆ การได้นั่งนิ่งๆ ในที่ที่สงบ มันเหมือนได้ชาร์จพลัง บทสนทนาเริ่มจากเรื่องงานไปสู่เรื่องส่วนตัว ชานนท์ได้รู้ว่านลินเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ เธอมีความฝันที่อยากจะเป็นนักการตลาดที่เก่งกาจและประสบความสำเร็จ และสิ่งที่ทำให้ชานนท์ประทับใจที่สุดคือนลินเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง แต่ก็ซ่อนความเปราะบางเอาไว้ภายใน
คุณมีครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ นลินถามขึ้นอย่างระมัดระวัง คำถามนั้นตรงไปตรงมา เหมือนมีดที่กรีดลงบนหัวใจของชานนท์ เขานิ่งไปพักใหญ่ก่อนจะพยักหน้า ครับ ผมแต่งงานแล้ว บรรยากาศที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นความอึดอัด นลินหลบสายตาไปทางอื่น ขอโทษนะคะ ที่ถามเรื่องส่วนตัว ไม่เป็นไรครับ ชานนท์ตอบ เขาอยากจะพูดอะไรสักอย่างเพื่อลดความตึงเครียด แต่คำพูดที่เหมาะสมกลับหายไปจากสมอง งั้นเรากลับกันเถอะค่ะ นรินทร์เอ่ยขึ้น เธอรีบจ่ายเงินค่าอาหารและเดินออกไปจากร้านทันที ชานนท์ได้แต่มองตามแผ่นหลังเล็กๆนั้นด้วยความรู้สึกที่สับสนและเจ็บปวด หลังจากการพบกันในวันนั้น ทั้งคู่ก็กลับไปอยู่ในสถานะของเพื่อนร่วมงานเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกที่ซ่อนไว้ภายใน กลับทวีความรุนแรงมากขึ้น ทุกครั้งที่ได้สบตากัน ชานนท์รู้สึกเหมือนกำลังจะจมลงไปในห้วงลึกของความปรารถนาที่ไม่อาจยอมรับได้ เขาเริ่มกลับบ้านช้าลงด้วยข้ออ้างเรื่องงานมากขึ้น และแน่นอนว่าภรรยาของเขาเริ่มจับสังเกตได้ ช่วงนี้คุณดูเหนื่อยๆนะคะพี่นนท์ เสียงภรรยาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยไม่ได้ทำให้ชานนท์รู้สึกดีขึ้นเลย งานที่บริษัทมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอก ชานนท์ตอบอย่างห้วนๆ งานมันเยอะ เขาเลือกที่จะโกหก และการโกหกครั้งแรกนำไปสู่การโกหกครั้งต่อๆไป เขารู้สึกผิดบาปแต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งตัวเองได้ ความรู้สึกที่มีต่อนลินเหมือนไฟที่ลุกโชนอยู่ในเงามืด มันคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา รอเพียงแค่ประกายไฟเล็กๆ ที่จะทำให้มันลุกโชนขึ้นมาอย่างเต็มที่ และประกายไฟนั้นก็มาถึงในคืนที่ฝนตกหนัก ชานนท์กับนลินต้องไปดูสถานที่จัดงานอีเวนท์ที่ต่างจังหวัดด้วยกัน โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่บริษัทคาดหวังไว้สูง
ฝนตกหนักแบบนี้คงกลับไม่ได้แล้วล่ะค่ะ นลินบอกชานนท์เมื่อพวกเขากำลังจะกลับ งั้นเราหาที่พักค้างคืนที่นี่เถอะ ชานนท์ตัดสินใจ เหมือนกับว่ารอโอกาสนี้มานาน พวกเขาเช็คอินเข้าพักในโรงแรมเล็กๆ แห่งหนึ่งในตัวเมือง ชานนท์จองห้องพักสองห้องแยกกัน แต่ในใจเขารู้สึกเหมือนมีพายุโหมกระหน่ำ เขาพยายามปลอบตัวเองว่านี่เป็นเรื่องงาน แต่ส่วนลึกในใจเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่ ดึกสงัด มีเสียงเคาะประตูห้องของชานนท์เบาๆ เมื่อเขาเปิดออกก็พบนลินยืนอยู่ตรงหน้า เธออยู่ในชุดนอนธรรมดา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความอ่อนแอ
คุณชานนท์คะ เสียงของเธอสั่นเครือ ฉันนอนไม่ค่อยหลับค่ะ สงสัยจะแปลกที่ ชานนท์ไม่พูดอะไร เขาเปิดประตูให้เธอก้าวเข้ามาในห้อง และทันทีที่ประตูถูกปิดลง ทั้งสองก็ก้าวข้ามเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างความถูกต้องและความผิดบาป จูบแรกเริ่มต้นอย่างแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นมานาน ความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ระเบิดออกมาเป็นเปลวไฟที่เผาผลาญทุกสิ่ง ผมขอโทษ ชานนท์กระซิบอย่างเจ็บปวด แต่คำขอโทษนั้นกลับเป็นเพียงแค่ลมปาก เพราะร่างกายและหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความต้องการที่ไม่สามารถปฏิเสธได้
ความสัมพันธ์ที่ผิดบาปดำเนินไปอย่างลับๆ ชานนท์กับนลินเจอกันในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก พวกเขาแลกเปลี่ยนความรักที่ต้องซ่อนเร้น ความสุขที่แสนหวาน แต่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ชานนท์กลับบ้านด้วยความรู้สึกผิดบาปที่กัดกินหัวใจทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของภรรยา เขาพยายามจะทำหน้าที่สามีและพ่อที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อชดเชยสิ่งที่เขาทำลงไป ส่วนนลิน แม้เธอจะมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชานนท์แต่ความสัมพันธ์นี้ก็ทำให้เธอเจ็บปวดไม่แพ้กัน เพราะเธอเองไม่ได้เป็นตัวจริง เธอต้องเป็นผู้หญิงที่อยู่ในเงามืดที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ เธอไม่เคยเรียกร้องอะไรจากชานนท์นอกจากเวลาและความรู้สึกที่เขามีให้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ภรรยาของชานนท์ก็รับรู้ความจริง เธอบังเอิญเห็นข้อความสนทนาในโทรศัพท์มือถือของเขา เด้งขึ้นมาบนหน้าจอ ความรักและความไว้ใจที่สร้างมาตลอดหลายปี พังทลายลงในพริบตา พี่นนท์นี่มันอะไรคะ เสียงของเธอสั่นเครือ น้ำตาไหลอาบแก้ม ชานนท์เงียบ เขาไม่สามารถพูดอะไรได้ ความจริงที่เจ็บปวดเกินกว่าจะยอมรับได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว
การแต่งงานของพวกเขาจบลงด้วยความเจ็บปวดและน้ำตา ภรรยาของชานนท์ทิ้งท้ายไว้แค่ว่า สิ่งที่คุณทำมันทำลายทุกอย่างที่คุณมี ชานนท์ตัดสินใจอยากจะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ เขาไปหานลินเพื่อบอกว่าเขาตัดสินใจที่จะเลือกเธอ แต่สิ่งที่เขาพบกลับไม่เป็นอย่างที่เขาหวังไว้ นลินบอกเขาว่า ฉันว่าเราจบความสัมพันธ์นี้กันเถอะค่ะ ชานนท์ตกใจ ทำไมล่ะนลิน ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะอยู่กับคุณ เพราะฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่คุณเลือกจริงๆ นลินน้ำตาคลอ คุณเลือกฉัน เพราะคุณทำลายครอบครัวของคุณไปแล้วต่างหาก ความสัมพันธ์ของเรามันเริ่มต้นด้วยความผิดบาป และมันไม่มีทางมีความสุขได้อย่างแท้จริง คำพูดของนลินเหมือนตบหน้าชานนท์อย่างแรง เขาตระหนักได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่ได้รักนลินอย่างที่เขาคิด แต่เขาแค่หลงไหลในความรู้สึกใหม่ๆ ความรู้สึกตื่นเต้นเร้าร้อนที่เข้ามาในชีวิตที่เคยน่าเบื่อของเขา และเขาก็ทำลายทุกอย่างที่เขามี เพื่อแลกกับความรู้สึกที่ฉาบฉวยนั้นมา
สุดท้ายแล้วชานนท์กลับไปอยู่คนเดียวในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ความผิดบาปในใจเขาหนักอึ้ง เขาได้เรียนรู้ว่าความรักที่เริ่มต้นจากความไม่ถูกต้อง ย่อมไม่มีทางจบลงด้วยความสุขได้ เขาเลือกที่จะยอมรับความจริง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะผู้ชายที่ไร้ซึ่งทุกสิ่ง แต่มีบทเรียนอันแสนเจ็บปวดติดตัว และบทเรียนนั้นก็คือความรักที่ผิดศีลธรรมนั้น เป็นเพียงไฟที่ลุกโชนในเงามืด ที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างเมื่อมันถูกเปิดเผยออกมา